ปันปันจะร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงสี่กุมาร
โอเค ให้พิงทำดนตรีให้เอาไหม
เอา
ตืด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 
พอหรือยังครับ
ตืดตืดตืด
พอหรือยังครับ
ตืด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 
สี่กุมาร
ตึงตึง
หาลา
ตืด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 
ที่ราทาโลสัง
ตืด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 
ทาทาลาทาลีสังเนยทาลาทาทอลาหักษาเป็นกระไต
ตึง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 
รักเธอสี่วันเฮ้ ท่า
อ่า
สัง
อ่า
สัง
อ้าวสี่
สี่กุมาร
อ่า
จากก่อนสัง
ตืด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 
มันปันอะ
ร้อง
เออ
หาลา
ตืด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 
ทาลาสัง
ตืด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 
หาทาลาทาลีสังที่ทาลีทาโซดาสักษาเป็นจะไทย รักเธอสี่วัน
อ้าว
รักเธอสี่วัน
อ้าวจบแล้วเหรอ
ใช่
โอเคเก่งมากๆเลย